การกลับมาของ Samsung ในการผลิตชิป Snapdragon อาจเปลี่ยนเกมสำหรับ Galaxy Z Flip 8 หรือไม่ มีข่าวลือที่น่าตื่นเต้นในวงการเทคโนโลยี สื่อจากเกาหลีใต้นูเดลี https colon slash slash biz newdaily co kr slash site slash data slash html slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งศูนย์ slash หนึ่งศูนย์ slash สองศูนย์สองห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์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 หกเก้า html ได้รายงานว่า Samsung อาจกำลังเจรจากับ Qualcomm เพื่อกลับมาผลิตชิป Snapdragon ตัวเรือธงรุ่นพิเศษสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ Galaxy Z Flip 8 ซึ่งมีกำหนดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก แต่ที่น่าสนใจคือชิปดังกล่าวอาจไม่ใช่แค่ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ทั่วไป แต่เป็นเวอร์ชันพิเศษที่ได้รับการปรับแต่งโดยเฉพาะสำหรับ Samsung ซึ่งอาจมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมอีกด้วย แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะมันไม่ใช่แค่การกลับมาร่วมมือกันธรรมดา แต่เป็นการส่งสัญญาณว่า Samsung Foundry อาจได้รับความไว้วางใจในการผลิตชิปเซ็ตระดับ High-end ด้วยเทคโนโลยีการผลิต สอง nm ซึ่งหากเป็นจริงจะเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของ Samsung ในการแข่งขันกับ TSMC และยังเป็นการพิสูจน์ถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของตัวเองอีกด้วย และนี่คือส่วนที่น่าทึ่ง ชิป Snapdragon รุ่นนี้อาจไม่ใช่แค่รุ่นมาตรฐานทั่วไป แต่อาจเป็นเวอร์ชันพิเศษ Galaxy ที่ได้รับการปรับแต่งและ overclock ความเร็วของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ให้สูงกว่าปกติเพื่อมอบประสิทธิภาพการทำงานที่ยอดเยี่ยมให้กับมือถือของ Samsung โดยเฉพาะ แล้วทำไม Samsung ถึงมั่นใจได้ว่าจะผลิตชิประดับ High-end ได้ เพราะ Samsung ได้ทุ่มเทอย่างหนักในการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต สอง nm ซึ่งได้เปิดเผยสเปคการผลิตด้วยกระบวนการ จี เอ็น ในชิป Exynos สองพันหกร้อย https colon slash slash specfone com slash web slash samsung ขีด exynos ขีดสองหกศูนย์ศูนย์ขีด on ขีด geekbench ขีด again slash สามเก้าสี่หกหกศูนย์ และคาดว่าจะนำมาใช้ในสมาร์ทโฟน Galaxy S ยี่สิบหก Series ในหลายภูมิภาค https colon slash slash specfone com slash web slash confirm ขีด samsung ขีด galaxy ขีด s สองหกขีด pro ขีด exynos ขีดสองหกศูนย์ศูนย์ slash สามเก้าเจ็ดศูนย์สองเจ็ดด้วยหาก Samsung สามารถแสดงการผลิตที่มั่นคงสำหรับกระบวนการ สอง nm ได้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับสัญญาการผลิตจาก Qualcomm สำหรับ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า รุ่น สอง nm อีกด้วย แต่ที่น่าสงสัยคือทำไม Qualcomm ถึงตัดสินใจกลับมาใช้บริการของ Samsung หลังจากที่ได้หันไปใช้ TSMC เป็นหลักในอดีต คำตอบอาจอยู่ที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ Samsung และความสามารถในการผลิตชิปที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ก็มีข้อสงสัยว่า TSMC จะมีการตอบสนองอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ สำหรับผู้ที่สนใจ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด รุ่นปัจจุบันสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee https colon slash slash geeko asia by ศูนย์ U W W แปด Lazada https colon slash slash geeko asia ราคาเริ่มต้น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการกลับมาของ Samsung ในการผลิตชิป Snapdragon จะเปลี่ยนเกมสำหรับ Galaxy Z Flip แปด หรือคุณคิดว่า TSMC จะยังคงเป็นผู้นำในตลาดการผลิตชิป อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นล่างเลย ที่มา SamMobile https colon slash slash www sammobile com slash news slash samsung ขีด may ขีด be ขีด making ขีด and ขีด improve ขีด snapdragon ขีด chip ขีดขีด the ขีด galaxy ขีด z ขีด flip ขีดแปด slash